สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งคณะจัดงานชี้แจงกรณีลูกทุ่งดังร้องปมได้รับค่าตอบแทนคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยได้เงินน้อยเป็นเรื่องเข้าใจผิดเผยบางคนมาฟรีด้วยมองว่าเป็นการทำเพื่อส่วนรวม จากกรณีลูกทุ่งสาวคนดังจอมขวัญกัลยาได้ออกมาร้องเรียนปมงานคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยให้ค่าตอบแทนต่ำจนน่าตกใจเมื่อขอทำความเข้าใจกับผู้จัดงานแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนล่าสุดทางคณะจัดงานได้ออกมาชี้แจงว่าจุฬาได้รับเงินงบประมาณจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แปดล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทในจำนวนเงินนี้ต้องใช้ ห้า กิจกรรมคือ หนึ่ง สารคดีลูกทุ่งไทย ยี่สิบสี่ ตอน สอง ประกวดหางเครื่องเยาวชน สี่ ภาค สาม เสวนาลูกทุ่ง สี่ ภาค สี่ คอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทย และ ห้า หนังสือร้อยรสความทรงจำ แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยสำหรับงบทั้งโครงการคือ แปดล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท งบสำหรับการทำกิจกรรมเฉพาะคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทย สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งานนี้ได้เชิญศิลปินมาร้อง เจ็ดสิบสอง เพลง โดยแจ้งว่าไม่มีค่าตัวเป็นงานฟรี แต่จะมีเงินค่าเดินทางให้ แล้วก็แจ้งด้วยว่าจะให้จำนวนเท่าไหร่ ทุกคนที่มารู้หมดว่าได้เท่าไหร่ ค่าตัวศิลปินที่บางคนได้เยอะ บางคนมาฟรีเลย เป็นงานทำเพื่อส่วนรวม ส่วนกรณีจอมขวัญกัลยาไปบอกว่าได้ สามพัน โดยที่งานนี้ทั้งงานจัดไป แปดจุดห้า ล้าน ประเด็นนี้เข้าใจผิดประเด็นที่สอง เขารู้อยู่แล้วว่าเขาได้เงินเท่าไหร่ บางคนไม่อยากได้เงินด้วยซ้ำ เราทำไปเพื่อส่วนรวม การเข้าใจผิดเป็นไปได้ เพราะเขาไม่ได้มาจัดงานกับเรา เขาไม่รู้เรื่องหรอก เรามาชี้แจงให้ทราบว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณจอมขวัญพูด เพราะว่าจำนวนเงิน แปดจุดห้า ล้าน ไม่ได้ทำเฉพาะคอนเสิร์ต มันมีกิจกรรมทั้งหมด ห้า อย่าง สิ่งที่คุณจอมขวัญพูดออกไปไม่ใช่เรื่องจริง และส่งผลกระทบถึงขวัญและกำลังใจของคนทำงาน ส่วนประเด็นที่ศิลปินได้ค่าตัวไม่เท่ากันนั้น ทางผู้จัดจะบอกกับศิลปินทุกคนว่าไม่มีค่าตัว แต่จะมีค่าเดินทางให้ เรทไม่เท่ากัน บางคนเรียกสูง สองแสน บาท แต่งานไม่มีให้ เขาก็ไม่มา บางคนมาฟรีด้วย เรามองว่าเป็นการทำเพื่อส่วนรวม งานฟรีการกุศล คนที่มาดูเป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่เสียตังค์ มันไม่ได้เป็นการจัดงานคอนเสิร์ตที่เก็บเงินเพื่อหารายได้ ไม่ใช่เลย เป็นฟรีคอนเสิร์ต จัดเพื่อคนลูกทุ่งให้มารวมกันให้ลูกทุ่งอยู่ในกระแสของวงการเพลงไทยต่อไป ศิลปินที่มามาฟรีทั้งนั้น ไม่มีใครได้ค่าตัวเลย ให้เป็นค่าเดินทางที่ไม่เท่ากัน ประเด็นที่ว่าศิลปินมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียง คุณเอาอะไรมาตัดสิน คุณค่าของมนุษย์เท่ากัน แล้วเขาไม่ได้บอกว่ามาแล้วจะให้ เขาบอกว่ามาแล้วให้แค่นี้ เขาบอกราคาคุณแล้วด้วย ตัวเขาก็รู้ถามว่าศิลปินร้อง เจ็ดสิบสอง เพลง มีคนโวยกี่คน ศิลปินที่มางานไม่มีใครได้คุ้มค่าตัวหรอก มีคนดังกว่าคุณจอมขวัญที่มา อย่างพี่สุนารีราชสีมา อาจารย์เล็กภัทราวดี มาฟรีเลย มาเต้นเต็มที่แล้วก็กลับบางคนดังกว่ายังไม่สนใจเรื่องเงินเลย เขามาเพื่อสืบสานตำนานลูกทุ่งไทย มาช่วยกันทำให้เพลงลูกทุ่งมันยังอยู่ในกระแสสังคมต่อไป ประเด็นที่คุณจอมขวัญเข้าใจผิด เขาไม่ได้จ้างคุณไปร้องเพลง เขาเชิญคุณไปร้องเพลงสืบสานตำนานลูกทุ่งไทยกัน ไปทำเพื่อสังคม บางศิลปินก็ต้องทำเพื่อส่วนรวม เสียสละไปฟรีบ้างก็มี ส่วนเรื่องค่าเดินทางมันไม่คุ้มค่าตัวหรอกศิลปินแต่ละคนดังทั้งนั้น คนไม่ดังก็ได้เหมือนกัน มันไม่คุ้มค่าตัวใครสักคน เขามาทำเพื่อส่วนรวม เราก็ต้องชื่นชมกับศิลปินทุกคนที่มีจิตสาธารณะ เราจัดงาน ห้า กิจกรรมในงบเท่านี้ และศิลปินที่มาร้องเพลง ไม่มีค่าตัว มีแค่ค่าเดินทาง บอกล่วงหน้าว่าใครมาได้กี่บาท แล้วเราไม่ได้ดูความดัง เราดูว่าคุณเป็นคนในวงการลูกทุ่ง ขอเชิญมาแม้แต่คนตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่ดังมากก็ขอให้เขามีส่วนร่วมและมีความสุขด้วย ขอบคุณศิลปินทุกท่าน ขอบคุณพี่จอมขวัญด้วยที่มาร่วมงาน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าในโอกาสหน้าก็ขอเชิญให้มาร่วมงานอีกเหมือนเดิม เรามีเจตนาที่จะสืบสานวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งให้มันอยู่คู่สังคมไทยตราบนานเท่านานทุกยุคทุกสมัย